สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกแปด ครับ มาบอกข่าวครับ ผู้สูงอายุมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ รับเงินพิเศษ หนึ่งร้อยถึงแปดร้อย โอนพรุ่งนี้ สิบแปด กันยายน สองห้าหกแปด ครับ มาดูครับผู้เกิดพศไหนได้เงิน ได้เท่าไหร่ดูในคลิปนี้นะครับ สำหรับการโอนเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุรายได้น้อยครับ มีการโอนมาแล้ว สอง วันก็คือ สิบหก กันยายน หกแปด โอนให้ผู้เกิดก่อน หนึ่ง มกราคม สองสี่เก้าหก แล้วก็วันนี้วันที่ สิบเจ็ด กันยายนโอนไปแล้ว ผู้เกิดระหว่าง หนึ่ง มกราคม สองสี่เก้าหก ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าศูนย์สอง ครับ ส่วนในวันพรุ่งนี้ครับ สิบแปด กันยายนเป็นคิวของ ผู้เกิดระหว่าง หนึ่ง มกราคม สองห้าศูนย์สาม ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าศูนย์แปด เป็นผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เงินจะโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน สิบสาม หลัก สิบแปด กันยายน โอนให้ผู้เกิดระหว่าง หนึ่ง มกราคม สองห้าศูนย์สาม ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าศูนย์แปด จะต้องผูกพร้อมเพย์ไม่ช้ากว่า สิบห้า กันยายนนะครับ ถ้าผูกพร้อมเพย์ช้ากว่า สิบห้า กันยายนนี่ ก็จะได้รับการโอนเงินเก็บตก ในรอบโอนเก็บตก ยี่สิบสี่ ตุลา ยี่สิบสี่ พฤศจิกา และ ยี่สิบสี่ ธันวานะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ผู้สูงอายุที่เกิดระหว่าง หนึ่ง มกราคม สองห้าศูนย์สาม ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าศูนย์แปด นี้นะครับ แม้ไม่ผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชน สิบสาม หลักก็จะได้เงิน แต่จะได้เงินรอบโอนเก็บตก รอบ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกแปด ซึ่งจะได้ช้า ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี่ ก็จะโอน เข้าบัญชีเดียวกันกับบัญชีที่รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเลยนะครับ แต่ได้ช้าได้ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกแปด นะครับ แม้ไม่ผูกพร้อมเพย์นะครับ โดยวันที่ สิบแปด กันยายนนี่ จะมีทั้งผู้ได้เต็ม แปดร้อย และผู้ได้น้อยกว่า แปดร้อย โดย ผู้เกิดระหว่าง หนึ่ง มกราคม สองห้าศูนย์สาม นะครับ ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าศูนย์แปด นี่ ผู้ที่จะได้ แปดร้อย ก็คือ คนเกิด พศ สองห้าศูนย์สาม ครับ สองห้าศูนย์สี่ สองห้าศูนย์ห้า สองห้าศูนย์หก สองห้าศูนย์เจ็ด และเกิด สองห้าศูนย์แปด เดือนมกราคม อันนี้ได้ แปดร้อย เต็ม โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ สิบแปด กันยายน หกแปด นะครับ ส่วนผู้เกิดเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าศูนย์แปด ได้ เจ็ดร้อย ครับ สิบแปด กันยายน เกิดมีนาคม สองห้าศูนย์แปด ได้ หกร้อย ครับ เกิดเมษายน สองห้าศูนย์แปด ได้ ห้าร้อย เกิดพฤษภาคม สองห้าศูนย์แปด ได้ สี่ร้อย เกิดมิถุนายน สองห้าศูนย์แปด ได้ สามร้อย เกิดกรกฎาคม สองห้าศูนย์แปด ได้ สองร้อย เกิดสิงหาคม สองห้าศูนย์แปด ได้ หนึ่งร้อย นี่คือรายละเอียดการโอนเงินให้ผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ โอน สิบแปด กันยายน โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ โอนให้ผู้เกิดระหว่าง หนึ่ง มกราคม สองห้าศูนย์สาม ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าศูนย์แปด ครับ โอนพรุ่งนี้ สิบแปด กันยายน สองห้าหกแปด ครับ ก็นำมาแจ้งให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังและรอรับเงินพรุ่งนี้ สิบแปด กันยายน สองห้าหกแปด ครับ สวัสดีครับ